สวัสดีค่ะพบกับสองสาวนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มา ในช่องน้องบัวฟองเนาะซึ่งช่องของน้องเหมยยังไม่ปล่อยคลิปนะคะ เพราะว่าอ่าคิดว่ายังหาไลฟ์สไตล์ของน้องเหมยยังไม่เจอนะคะอดทนรอหน่อยนะคะ
ใช่ รอชมด้วย
รอชมด้วยนะคะรอให้กำลังใจ น้องเหมยด้วยค่ะโอเควันนี้นะคะ อ่ะน้องสองคนก็จะมา reaction นะคะ <laughs> ซึ่งเราไม่ได้ reaction นะแสนนานนะคะปกติเรา reaction ของช่องอื่นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าวันนี้เราจะมา reaction ตัวเอง
ไม่ใช่ของ ช่องช่องเพื่อฟองเอง
<laughs> ช่องบัวฟองเองนะคะมาดูกันโอ้ย ก่อนที่จะมาถึงวันนี้มันก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะก่อนที่แบบว่ากว่าจะมาเป็นบัวฟองอะ ไม่คิดเลยนะว่าบัวฟองจะมาเป็นอะไรแบบนี้อะ <laughs> เมื่อก่อนนี่นิสัยก็ดี
<laughs> นิสัยดีเหรอ
ปาก ไม่ใช่ปากก็แบบ พูดเพราะ
ใช่
ตอนนี้รู้ก้าวร้าวมากเลย
ผู้พอเสียงเสียงอ่อนหวาน
พูดก็ อ่าตอนนี้ก็คือพูดแบบไม่เกรงใจใครอ่ะแค่ได้พูดก็พอใจแล้วอ่ะแค่ได้ขำก็พอใจแล้วนะคะขำก็คือไม่สนใจใครนะใครจะว่าเออเป็นผู้หญิงที่ไม่สุภาพอะไรก็ว่าไปแต่ว่าบุฟงไม่สนนะ <laughs> นั่นคือไลฟ์สไตล์ของตัวเองเพิ่งค้นหาค้นพบ
ตัวของตัวเอง
<laughs> ค้นพบว่าตัวเองแบบ พูดเสียงดังพูดแบบเร็วนะคะแล้วก็ ขำก็คือไม่เกรงใจใครอะไรเงี้ย ได้ขำก็พอนะคะขำที่บ้านอ่ะได้ยินถึงหน้าปากซอย
<laughs> ทั้งหมู่บ้านแล้วมั้ง
<laughs> โอเค วันนี้เราจะมา reaction ที่น้องฟองแนะนำตัวเองนะคะมาดูกันว่าตอนนั้นพูดเพราะขนาดไหนพี่ๆที่เพิ่งรู้จักน้องฟองมาดูไลฟ์สไตล์ตอนน้องเป็นสาวเอ้ยเพิ่งโตเอ้ยตอนสามปีก่อนนะคะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นแบบไหนเนาะโอเค
ไม่ใช่
โอเคนะคะตอนนี้จะเปิดคลิปนี้เลยเปิดคลิปที่แบบรู้จักน้องฟองอ่าในคลิปนี้เลยแบบ
อืมอ่า
เช่นแบบพูดหมดเปลือกอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถอดออกหมดเลย
ใช่ โอเคเริ่ม
เริ่มดูกัน
โหเสียง
เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
โอเคไหม
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ หลายคนขอมาว่าอยากรู้จักน้องวัวพองมากกว่าเดิมนะคะ วันนี้น้องวัวพองก็จะมาบอกทุกคนให้รู้จักน้องวัวพองมากกว่าเดิมนะคะ
ถ้าขำปากนะ
ชื่อจริงน้องชื่อน้องคำพองนะ
บาปอะ
<laughs> บาป
คะ ชื่อเล่นชื่อน้องวัวพองค่ะ
ขำแล้วนี่
น้องวัวพองเป็นคนไทยขืนนะคะ ชุดนี้ก็เป็นชุดไทยขืนนะคะ น้องบัวพองเกิดและเติบโตที่เชียงตุงนะคะ รัชฉาประเทศพม่าค่ะ
รัช รัชชา
พ่อเป็นคนเชียงตุงแม่เป็นคนเมืองยางค่ะ
เอารัชชาฐาน โอเครัชชา
หลายคนถามมาว่า
แรกๆ
เออเออใช่ใช่ใช่
ทำไมน้องศรีนวลน้องเหล่าเงินกับน้องบัวพองรู้จักกันนะคะ เพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกันค่ะ
ต้องพูดแบบนี้
หลายคนก็ถามมาอีกว่าทำไมน้องบัวพองกับน้องเหล่าเงินหน้าตาเหมือนกันนะคะ
เหมือนตรงไหน
ก็เพราะว่า
ตอนนั้นดูผอมเนาะ
น้องบัวพองกับน้องเหล่าเงินเป็น
แค่นี้เอง
ลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ
ตัวเล็กมากเลยตอนนั้นอะตอนนี้เหมือนหมูเลย
ตอนนี้น้องบัวพองอายุสิบเก้านะคะ น้องบัวพองมีพี่น้องสองคนค่ะ น้องบัวพองเป็นคนที่สองค่ะ น้องบัวพองเคยเรียนโรงเรียนพม่าถึงตานสิบนะคะ ก็เทียบกับโรงเรียนไทยก็มหกค่ะ ตอนนี้ก็ไม่เรียนต่อมหาลัยแล้วค่ะ
เก่งนะเนี่ย
เพราะด้วย
เพราะตก
ก็ออกมาขายของเช่น ส้มตำ มาล่า ชาไข่มุก แตงโมประมาณนี้นะคะ
โอ้โห
อ๋อเมื่อก่อนคือขายทุก
เมื่อก่อน
ตั้งแต่
อย่าง
มีโควิดเข้ามาก็
อื้อหือ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
ช่วยแม่ขายของรับมาจากเมืองยางค่ะ
ค่ะ
น้องบัวพองพูดภาษาไทยกับภาษาพม่าได้ค่ะ น้องบัวพองเคยเรียนภาษาพม่ากับภาษา
ตอนนี้ไม่ได้ละหิวข้าวแล้ว
พม่า
ไทยขึ้นนะคะ
ภาษาไทยเกิน
แล้วภาษาไทยนี่ไม่เคยเรียนเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ทำไมน้องบัวพองพูดได้นะคะก็ดูทีวีไปวันๆแล้วก็พูด
ไม่เคยเรียนแต่ยังพูดได้
โอ้โห
ดูทีวี
ตาม
อะไร
ไปวัน
นะคะ ถ้าน้องบัวพองพูดอะไรผิดไปก็
ใช้คำนี้ได้ดูทีวีไป
ๆดู
ขออภัย
วันๆ
ทีวีไป
ด้วยนะ
รู้สึก
วัน
คะ
ว่าเป็นคนขี้เกียจทันทีเลยอ่ะ
น้องบัวพองไม่เคยเรียนภาษาไทยมาก่อนค่ะ
ๆศึกษาศึกษา
เอาศึกษาศึกษาแล้วกัน
น้องบัวพองภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะคะ ภาษา
ภาษาอังกฤษไม่รู้
จีนไม่รู้เรื่องค่ะ
A B C
เราก็ไม่รู้เหมือน
D
กัน
นะคะ
E F G
สิ่งที่ชอบนะคะ น้องบัวพองจะชอบฟ้อนรำแล้วก็
ชอบ
ชอบ
ชอบร้องเพลงค่ะ ส่วนสีที่ชอบจะชอบสีชมพูนะคะ
ชอบสีชมพ
เห
ข
ู
รอตอนนี้เปลี่ยนละสีขาว
องกินที่ชอบ ชอบข้าวใส่น้อยที่สุดค่ะ
สีขาวแล้วอะ
เปลี่ยนใจอีกเลย
ผลไม้ที่ชอบก็ชอบมังคุดค่ะ
มังคุดด้วย
เหรอ
วันว่างๆนะคะ
เหรอ
น้องบัวพองจะชอบทำกับข้าวแล้วก็ทำของกินต่างๆค่ะ
เหมือนไม่ใช่ตัวเองเลย
แล้วก็ที่น้องมาทำ YouTube นี่นะคะ น้องบัวพองรู้สึกชอบแล้วก็สนุกค่ะ
ชอบ สนุกโอเค
แล้วอยากทำมาตั้งนานแล้วค่ะ ไม่มีโอกาสสักที ตอนนี้ก็มีโอกาสทำแล้วนะคะ
อ่า
เหนื่อย
ทุกคนอาจจะเคยเห็น
เหนื่อยกับการ
เหนื่อยทำไม
น้องบัวพองผ่านช่องพี่อันเน่
พูด พูดเพราะเกิน
พี่ทิพย์
แล้วก็พูดช้าเกินอ่ะ
พี่หลวงเชียงตุง แล้วก็
ถ้าช้ากว่านี้ไปบวชได้
พี่ ซิ
อ่ะ
เลย
มนะคะ
ทำไมเป็นพระแล้วเหรอ
ก็ย้อนกลับไปดู
พูดเพราะเลย
อ๋อ
กันได้นะคะ น้องบัวพองก็เพิ่งหัดถ่ายทำคลิปใหม่
โอ้มีเอฟเฟกต์ด้วย
เพิ่งหัดตัดต่อคลิปใหม่นะคะ
เอ๊
ถ้าน้องบัวพองถ่ายทำออกมาไม่ดี ถ่ายออกมาไม่ชัด ตัดต่อไม่ดี ถ้ามันสั่นๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่ดีไม่ดี
ตอนนี้น้องบัวพองเพิ่งเอาโทรศัพท์ถ่ายนะคะ
ด้วยนะคะ คอมเมนต์ก็ได้ ฝากไปด้วยนะคะ
ต่อไปจะพัฒนาให้ดีกว่านี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องบัวพองด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ลืมกดกระดิ่ง
อ่าจบแล้ว
โอ้โห my god สุดยอดมากๆเก่งนะเนี่ย่ภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องโอเค
ใช ใช่พูด แต่แต่รู้ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้ โอเค ก็ยังเป็นตัวเองอีกแล้ว
อืม
ก็ยังเป็นตัวเองเออตอนนั้นก็เป็นตัวเองนั่นแหละแต่ว่าเออแรกๆอ่ะเรายัง
ใช่ ยังยังใช่
เราไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด <laughs> เฮ้ยติดติดไม่ใช่
ติดติด
ไม่กล้าพูดนะคะเพราะว่า
เขินเขิน
มันรู้สึกเขินๆแล้วก็เหมือนพูดอะไรก็จะผิดอะไรเงี้ย
กลัวกลัวความรู้สึกคือกลัว
เออเออความรู้สึกนะคะก็รู้จักน้องฟองแบบ คลิปเดียวรู้จักแบบหมดเลยอะ
ใช่
เออมีพี่น้องสองคนแล้วก็รู้จักสีนวลเหล่ากันยังไงก็คือเป็นญาติกันนะคะแล้วก็
อ่า
อะไรอีกอะ แล้วก็เก่งทำไม ถึงเก่งภาษาไทยก็คือดูทีวีไป
ทีวีไปวันวัน
วันๆนะคะ
คือคือเมื่อก่อนเขาก็ดู อะไรว่าทีวีอันนั้น เขาเรียกว่า
เราต้องใช้คำพูดนี้ว่า ศึกษาในทีวีอืมจะดูโอเคแต่
ใช่ศึกษาศึกษาภาษาไทย
พูดไม่เพราะเลยนะเนี่ย
แต่ถือว่าดีมาก
ขายกันชัด
ขายตัวเอง
ๆ ใช่อันนี้ก็คือน้องบัวฟองนะคะตอนคลิปแรกๆเนาะ รู้สึกว่าเก่งขึ้นหรือว่ายังไงคะพี่ๆผ่านไปสามปี
โอ้โหนานอยู่นะ
ดูเหมือนตัวเองแบบ ไม่เก่งแล้วรู้สึกว่าเออคำพูดก็คือเปลี่ยนเลยจากคนละคนเลยเหมือนคนนั้นคือแบบว่าสุภาพ
ค่ะ
ดูแบบอ่อนโยนดูแบบ
อืม ใช่ มือคือต้องทำอย่างเงี้ยตอนถ่ายคลิปเห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือ เฮ้ย ต้องไปหาหมอแล้วปะ <laughs> มันรู้สึกว่าฉันเปลี่ยนไป
หาทำไม <laughs> หาทำไม อ๋อ
<laughs> โอเคเหลืออีกหนึ่งคลิปคลิปนี้นี่ <laughs> หากระจายแน่นอนอะ
เอ้ยอย่า
อะไร
อายเลย
รู้ได้ไงฮะ
<laughs> ไม่รู้
โอเคก่อนที่จะเป็นบัวฟองก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างนะ
อ่า
อันนี้คือขายแตงโมนะคะตอนขายแตงโมแต่ว่าตอนขายอันส้มตำก็มีเนาะ
แตงโมใช่ ใช่มี
แต่ตอนนั้น เอ้ยทำไมตอนขายเตะส้มตำรู้สึกว่าดูดีเนาะ
โตกว่า
แต่ว่า
รู้สึกสิ
อุ้ยดูไม่สนใจลูกค้าเลยอะ ฟังเพลง
แต่ไม่เมื่อก่อนไง
ขายหวยยังชื่อเนี่ย
คนเสื้อเขียวนั่นใครนะ
เธอไง
มีสามเหงอันนี้เนาะ ขายเหง
เธอไม่ต้องเขาโอเก็ตค่ะ
อุ้ยอุ้ยดู
ฮะ
เมื่อก่อนหนูเป็นคนแบบนั้นเหรอ
แล้วเกิดเนี่ย
โอ้โหคนคนต่อรองก็คือเก่งเหลือเกิน
สองเหง
โอ้โหเธอมั่นใจในตัวเองมากเลยยืน
สองเหงห้า
ไม่ใช่แล้วฉันทำทำไมโอ้ยแต่แล้วดีนะเขาถ่ายเมนน่ะ
สองเหงห้าได้ฮะ ฮะ ตอนนี้เรากำลังต่อ
ต่อรองนะ
กำลังต่อครับ สอง สองเจ็ด
วันนี้ไม่ได้กำไรแล้ว ขาดทุน
สองเจ็ดกันเลยกัน เนาะ
ลูกใหญ่
นี่ครับ
ลูกใหญ่นะ ตอนนี้นี่เจ็ด เจ็ดพันจัดเลยนะเนี่ยเท่านี้
หากินเรากับที่หนังกิน
สองหนึ่งเจ็ดว่ะ ขาดทุนหรือเปล่าพี่หลวง
หนังตรงไหน
เธอฉันขาดทุนหรือเปล่าพี่หลวง
เราจะ นี่ครับต่อได้ สอง สองเหงเจ็ดตอนแรกขายสามเหงอ่ะโอ้ เหลือสองเหงเจ็ดครับ น้องบัวฟองลดให้พิเศษ
เรียกว่าเลยในใจอะ
ฮัลโหล
ใน
ดูหน้าคือสมมากเลยอะสีปากไม่มีคือวันปกติจะแต่งหน้านิดหน่อยนะใส่สีปากแล้วก็ไปขายแตงโมนะแต่วันนี้สมมาก
ไม่ได้ถ่าย
มา
อยู่แล้วในแบบ
มีคนมาถ่าย
ดูยังไงครับอันไหนแดง
สวย
มีคนมาถ่าย
ไม่ได้ถ่ายแต่มีคนมาซื้ออะไรวะ
หน่วยนะ ในใจเหรอ นะ ครับ
ประเด็นคือ
น้อง
เลือกเหมือนมั่นใจอะว่าตัวเอง
จะพาให้เรากิน
เป็นคนขายแล้วก็เลือกแตงโมเป็น
เป็นแม่ค้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จากดวงล้วน
ใช่เราเอา
นี่ครับมาหลายรอบแล้วครับกว่าจะมาเจอตัวน้องบัวฟอง
อืมคนสวยอะเนาะ
ดังแต่ตอนนี้เลยนะพี่ฟองอ่ะ
โอ้เธอก็เกินไป
ดูว่ามันจะแดงไหม
ไม่ได้ดังแค่คนรู้จักเฉยๆนี่เธอเก๊กเก๊กดู
ดู
ไม่เธอกำลังบอกฉันว่าพี่ ตกลงว่าผ่าแตงโมเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่
ประเด็นคือขายแตงโมแต่ผ่าแตงโมไม่เป็นเออ มันคือเป็นปีแรกไงที่เราแบบขายแตงโมอ่ะ
แรกด้วย
เฮ้ยดูหน้าสิ
ทำไมทำไมหน้าหนูเป็นแบบนั้นเนี่ย
สองเหง
ฟันก็คือเห็นสองสี่
เจ็ดร้อยจ้า
แล้วปากก็คือ
กี่บาท
นั่นแหละ ไม่ได้พูดน้อยนะเป็นคนที่แบบเป็นเด็กที่แบบ พูดมากนะ
ปากมากว่ะ
ใช่เดี๋ยวนะไปไปดู
ใช่
เนี่ยผ่าแตงโมไม่เป็นนะอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า
อย่ามาโอ้นี่ครับออกมาแล้วครับ
เออ
ถ้าตามจะแดงนะครับนี่
เห็นไหมผ่าไม่ตรงเลย
โอ้สุดยอดเลยครับแดงเลย
แดงนะ
หมดไหมเนี่ย
แดงกินจ้ำกันน้องบัวฟอง
น้องผมกินหมดเลย
วันนี้น้อง
เอาอีโต้ผ่าด้วย
ฮะ
มันเขินไงพี่พี่มาจ้องแล้วก็พอพอคนแบบผ่าแตงโมไม่เป็นอะแล้วก็คนมาจ้องอะมันตลก
น้องบัวฟองนี่ขายทุกวัน
โอ้โหดูหน้า
ดูหน้าเธอสิเธอจะจ้องแบบคอยให้กำลังใจเหมือนคอยให้กำลังใจแบบ จริงๆอะพี่หลงคิดผิดอะไรเงี้ยในใจอะเธอพูดเลยดิพี่หลงคิดผิดที่แบบว่ามาจ้องพี่บัวฟองจริงๆมันผ่าแตงโมไม่เป็น
ดูดีดี
จริงๆอะเป็นเป็นพี่อีกคนนึงที่จะผ่าแตงโมแล้วก็เราอะเป็นแบบทุนด้วยนะแล้วก็เราจะรออะไรแบบนี้เองปกติไม่ค่อยได้ทำด้วยตัวเองไงแล้วเขาก็คือเข้าไปในหมู่บ้าน
ไปเอาของ
ใช่แล้วก็น้องก็ต้องทำแบบเนี้ยแล้วก็เขาจับกล้องด้วยอ่ะก็เลยเขินเป็นพิเศษ ทำอะไรไม่ถูกเลย
น้องบัวฟองน่ารักมากเลยครับ
เฮ้ยแล้วก็ยิ้ม ยิ้มแบบลอยเลยนะ
แพงมากดีกับเป็นสาวแพง
อยากจะขำแบบดัง
ถึงตอนนั้นน้องบัวฟองก็มีลูกแล้ว
โอ้โหตอนนี้ยังไม่มีผัวเลย
ครับอ๋อ
ๆโอ้ยทำไมต้องรักทุเรียนแบบนั้นนะ
ใช่
ขายจัง เดี๋ยวเอาไว้สักคืนมาได้ผมมอดหน่อย
มันคนแบบนี้มาโดยตลอดเลยนะเหมือนมันแบบมันแทรกตลอดเลยนะถ้าแบบ ถ้าตอนเด็กๆอ่ะมันจะ
ขายเต็ม
เฮ้ยไม่ใช่อะไรเงี้ย
วันนี้เราก็มา
จะแทรกอ่ะถ้าเป็นคนอื่นก็จะเงียบๆแบบนี้แต่นางไม่ใช่
สาวงามที่สุด
อายคนอื่น
ไม่อายหรอกตอนเด็กไม่อาย
นี่ครับนั่ง
ตอนเด็กเธอไม่อายเลยเป็นคนที่ไม่อายเลย
นารา นาราได้ใคร
ไม่รู้ คงไม่ใช่ฉันหรอกนะอีกแล้วใช่ใช่ฉันนี่แหละ
เงินไทยเกิดขึ้นกับมั่วหน่อย
ดูสิจ้องอ่ะเอาจ้อง
โอ้ยอายอยู่
อ๋อพันจ้าก็หนึ่งร้อยกับสี่พันอ๋ออันนี้หนึ่งร้อยกว่าหนึ่งร้อยสิบบาทมั้งเนาะ อันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทอันนี้ก็น่าจะ
อุ้ยทำไมหนูเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ห้าหกสิบบาท
พี่พงผ่าแตงโมอยู่
แดงๆแล้วครับนี่
ผ่าอย่างตั้งใจนะเพราะว่า
ปลูกที่ไหนมั่วสวนเนี่ย
ไม่ค่อยเก่ง
สวนบันกวางนะ
จริงๆไม่ได้ปลูก ไปซื้อมาขาย
โกหก
โกหกไม่เนียนเลยนะจ๊ะ
น้องบัวฟองเองครับเป็นสวนของน้องบัวฟอง สุกแล้วก็เอามาขายครับ
ใช่ รดน้ำเองเลยแล้วก็
ชิมดูครับว่าหวานหรือเปล่า
หวานด้วย
หวานด้วยทำเองเก่งมาก
เดี๋ยวเรามาชิมดูครับว่า
โอเคนะคะก็ไปดูต่อได้เลยอันนี้จะนั่งคุยกันเองเนาะก็ขำๆกับสาวๆนะคะประมาณนี้นะคะโอเคก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าขำแรงไปแล้วก็อีกอย่างคือถ้าใครตกใจก็ขออภัยด้วยนะคะ เฮ้ยมือสั่นมือสั่น
เฮ้ย
ไม่อันนี้มันมันจะสั่นผิดปกติอ่ะมัน
อ่ะปกติของหรือเปล่า
ให้มันจะกระตุกแบบ แล้วก็หาย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ รู้จักน้องฟอง เป็นยังไงเอ่ยเป็นคนยังไงเอ่ยดูออกไหมเอ่ย <laughs> น้องน้องเหมยเป็นคนยังไง ดูออกไหมเอ่ยดูตอนเด็กๆนะคะ ตอนนี้ก็
เหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิม
<laughs> โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจในช่องทางน้องเหมยเอ้ยสาวเชียงตุงเชียงตุงเกลนะคะ
น้องเหมยด้วย สาวเชียงตุงเชียงตุงเกิร์ลนะคะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ